ว่า ลำดับพรานสันธรรมันเทศนาจะมาตั้งแต่ทศพรกันเข้านางปราชญ์เจ้าสาธุการ เอมัมพานกันกวงจนกลางช่วงอัศจรรย์ธนาคารบทที่ นำตามเปรเรนตรงคนเย็นทุกห้องให้ เอ็นวันเสทอนไทยได้พันพรางจากบุรีวันดำประเวศสีทอนเท้า หนาวสอง ไปไกลสนเวนใส่ยาวโยนเทวดาพรกูนาม ยอมมังคางไอโหนพอมังหอนเข้าองค์กรพรางกมาลานล้นโพดไว้ยังเพนส่งเครื่องเวนเศษเป็นลันสีแผ่ไม่ตีทุกคำสอน พอ มังอ่อนเท่าอันเนืองซื้อว่าส่วนสังกำภาพสุนสังกนามังการลิงข้างลันเทโพสาทา ว่าหันดุลานสัมปุริสารทั้งหลายนรชนหญิงชายฝูงใด ขันมานั่งฟังธรรมเหงานอนพ้นว่าสิตายไปเป็นนกเขา โพ วันสาทาง วันดุลานสัมปุริสารทั้งหลาย นอนละชนหญิงชายฝูงใด ขันมานั่งฟังธรรมอิงเสาพ้นว่าสิตายไปเป็นกับแก้ม ผู้ สารเทา วันดุลานสัมปุริสารทั้งหลาย นอนลันชนหญิงชายหนุ่มเนา มานทำบุญญาณได้เห็นนานเศร้ามันสิได้ผัวผู้เท่านั้นละมกรชิงสร้างคือดังนางอเมนตันดาทำบุญเฮ็ดนาเศร้า จึงได้พามผู้เท่าเท่านั้นละมกรสาคี ยงติ้งตูนี้บ่อนใด ม เข่งให้เห็นหน้าพระมันติดตามบอนได้ขาดเพราะฉะนั้นนางปราณเจ้าทางหลาย การทำบุญนาน ให้เห็นหน้าสีสูมสูมจังสิได้ผัวผู้น้อยเมียผู้นุ่มมากอดอ่อนชิงดีนายุ่มน้ำ เอาละถึงกันหามฟังว่าจาสิเทศต่อ ขอเรียนเชิญพี่น้องสดับทองเรื่องนิทาน ฉันสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดชูชูสุกพกลุงลังขี้เลลายไก่สอง เปลี่ยนนิลมภูมิเป่าเหม็นกุยโสโครกโรกหิตจิกาเขือนเมาอมเท่าผู้เดียว ปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่หูเหินตากะเลินหูกะกลางกระดูกค้างเนื้นวัง จากแม่นกรรมอย่างนาเป็นมาแต่พัดเกิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องก่อนเผาตระกูล ฉันสิเล่าแต่พวนข้าวเมื่ออยู่ในคัน แม่มันฝันนานาประหลาดใจจวนบ้า ฝันว่ากินมากว่าหมดเจ็ดบุญจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่หมดสามสามีเรื่องปานนั้นกะบ่พอง ลาบเลือดวัวหมดตั้งสามสี่หม้อย่อสดจนหมดแปนนะ ตื่นขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแล้วแนวว่ามันมีทองเห็นดันใดได้แต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยดอกซอยใส่ใส่หมักนาว แม่มันแสนปวดลาวทนทุกข์ทรกรรมเป็นน้ำแนวสูรกายดอกเพศพายอยู่ในท้อง ประคองตนสิตายเมียน10 เดือนจวนสิคอดแม่มันเจ็บปวดท้อง7 มือแต่วันหุ่น พอเมื่อมันออกพรแม่เลยขาดใจตายเกิดเป็นชายบ่คือเขาพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ไก่เคียงบ่หันตองจับใบอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ้องกะไม้มือ นะ แม่นไผไผก็ได้เอื้อนว่ามนุษย์อับเปรียงเป็นกาเลียปลักบามกำน้ำตองพอมันปองพุ่นเลี้ยงข้าวเดียวก็ไตจาง โอ้เดโนหากเป็นผู้ยาเท่าเอามาเลี้ยงต่อไป อยู่ต่อมาผู้ยาได้ไว้ชีพสังขารตายายเลยสงสารได้รับเบาไปเลี้ยง เพียงว่าพ่อข้าวใดตายายก็หมดหมอดหอดพ่อลุงแม่ปางผู้มาเลี้ยงต่อมัน ทางอาวามูนันเครือยานสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตนั่นจากมันไปเกียง ผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันตายแจบบักตูแสบผ่านพี่น้องดอกสุนเศร้าเจ้าเผาพัง นับตั้งแต่เมื่อนานมันก็เล่าจอนจัดไปอาศัยอยู่น้ำวัดหมู่พระสงฆ์ก็ทรงวอน ท่านพระคุณก็เลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงต่อก็แต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์อ่อนบ่ถือกันนะมันก็เลยโดนด่านดอกออกเที่ยวหาขอเลาะไปตามคาเมี คำใสก็นอนหาน ขอขันเอาพาเงินตราเบี้ยบาทขอเธอนั้นเธอนี่ก็มีขึ้นมากหลาย ไว้ก็กลายเป็นเท่าสังขารเล่าก็เลยอ่อนหลังก็ขดแอวก็คงสูงลากว่าแต่หลัง เงินก็ยัดใส่บางลอยกระสาบอัดไผ่ ทั้งพายไปพายมาคิดอยากหาบอนเก็บเมียน เฮือนบอดีสาด้วยถึงข้าวสวยจนสิแยงแย่งไปฝากเสียไว้รักษาให้เบิ่งดู เสียวกันเลยบ่หูสาเหตุหายนะนับแต่มันนี้ป่าดอกหางไก่ไหลลวง ของทั้งปวงมองเศร้าสูญเสียพี่ปนเคยมั่งมีเกิดทุกจนเลยเอาเงินมูนั้นดอกพันใส่ดอกใจเกียน จนว่าเมื่อตลอดเสียนลอยกระสาบเงินพาม มันมาถามเอาคืนโหลดเมื่อยมือน เยินเสริม ข้ากลาเนื้อข้าวนี่บ่มีอย่างสิแทนข้าจึงได้มอบอมิตาให้แก่ชู้ชกเท่าความเบาหลดบ่มี ข้ากะใจระบัดเนียนคนแก่ได้เมียสาว ฝ้าวผ้าคืนเคหากระตูบตองมองมัวขั้วแขนนางหน่อยดอกเมียแพงบ่ได้แต่งนะแย่งใส่ผามตูบหน่อยบอนคือยังก็นั่งน้อง จังว่าแก้วกำก่อนนางนาฏนามิตตางคิดเด่นคุณบิดาจังคอยมาบ่ขินได้ นางกะโสกีให้ เหลือใจดี เหลือใจ บ่เคยขาดวาสนาผู้ขาสั่งมาต่อยตำดิน เกียจะกินแกงห่อนอ่อนซ้อนเนื้อได้กินแก้วคิดอยากกินลาบก้อยพันมาพอแก้วกระปวม เสียดายดี เสียดายเด้อยอดสู่ผู้เคยหักเสน่หาเฮียมมือ เส้นสตาบ่สมหวังจังได้พังทลายมัง บุญบุพเพคงสร้างดอมพามผู้เฒ่าแก่ เอียกับคุณพ่อแม่ปฏิเสธบ่ได้ จึงจำให้ ได้อยู่ดอมนั้นดอกนาง สาธา เอ้ย นาง อามิตาพำพร้อมทำหน้าที่ภรรยาบ่อิดนาลาใจว่าผู้ใดสิหัวลอง พามก็พอใจด้วยเสน่หาคอซ้ำว่าพอกับลูกน้อยแนวสิต่อยบ่อยมี สุขแต่ในโลกนี้ว่ามันอยู่น้ำพัง ไผกะสามสมแซวซื่นกะใจหัวยาม จนว่าพามชาวบ้านอิจฉาอยากคือนี้เลยไปด่าไปตีเมียเจ้าของอยากให้ได้คือนางไทยมิตรตาง หญิงชาวบ้านพร้อมนางพวกถือกดากูลาหนว่าผัวตนบ่เคยตีขันบ่มีนางบาง พากันลุมไปขามิตตาอยู่ริมทาทั้งปล่อยดาเสียดเย้ยหญิงถอยตั้งแดน โคตรเสื้อมึงยากแค้นจึงได้แลนมานำเขาเอาเก่าผีพายผู้แก่กายบ่อายบอง บ่มีบ่นุ่มแน่นผู้เป็นแฟนสู่เก่าสร้างมาเอาผู้จังสีนกลุ่มทาดาประจาน อามิตาแลนนอนบ้านได้ให้จมสีลมจับภาพอุกตับเห็นนางผู้เราทั่วมาหน้าย้อย เป็นอีหยังแพงซอยควันตาจังให้จุ่มแลนไปอุ้มไปจมเสร็จน้ำตาเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องต่อยเตียม นะ วานสมเมินนั้นเจ้าก็คืออยู่ดีดี บันเมินนี่เป็นหยังจังเห็นนาเข่งมามังยัง มังยัง ไผเห็นสัง ก้างเองแก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกูเองไปจงกลไม่สอดแมงงอตอดเมืองไอ้แก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกูเองไปจงกลไม่บาขันขาคบมือก้อยแก้วกูเลือยนางกูเลือ เลืองวางเองแก้วกนเนมไปจกโกนไม่แต่กับแก้คบมือก้อยแก้วกูเลือยนางกูเลือง เลืองวางเองแก้วกนเนม ไปจกโกนไม่ดู แมงผู้ยอดไหล ใส่มือก้อยแก้วกูลืออีนางกูลือ หรือไอ้แก้วกูนี่สิมาทูมานั่งไงกะนิ่งถึงสู่เก่านางเอ้ยนางแล้วบัดนี้หรือเขาว่าเจ้าได้ผัวผู้ก่อนสิมาแย่งญาติเอา อามิตาก็จึงเว้าจาต่อผัวฉลามว่าจะไข่ออกทูผัวควันเท่า ว่าห่างกันเคียงเข้มนั้นกำบ่ได้ตอนนั้นแมงงอนนั้นกำบ่ได้ปักกูนาเขาด่ากูนาเขาตีกูนาเขาด่ากูนานา พรามนา วางเอ็นหนึ่งนั้นมันจำแขนกูยอกแล้วสับมังกอกูนั้นกะหายเอ็นหนึ่งนั้นผมแดงแดงจอนจอกแลบเลียนออกใส่กูนั้นกะหายเอ็นหนึ่งนั้นตามอ่อนปอดดังคอนขอบมันกองก้นใส่กูนั้นแห้งหายเอ็นหนึ่งนั้นนมยานยานมันตีตาพันล้านกำปั้นฟาดหลังกูนดังอักจนกูสมัครน้ำลายนั้นแห้งหาย อาพามือ กูอยากอายเลือล้นจึงเหี่ยวกับเต้าต่อแต่เนียมนะข้าวและน้ำที่เศร้ายุ่งบ่ ขันมีท่าสาใส่นกต่างเตียนใส่สวง กูเสียงอยู่ยังนกเทียมข้างพังสอง ขันบ่มีกูสิคืนเมื่อห่วงเฮือนซ่านบ้านพ่อแม่กูแล้วจังมันกูอยากแท้ มันอกแน่น อ่างมัน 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 พามกะจังลุกโยโอว่าแม่ตาหวานตั้งแต่ไปขอทานสู่จินกะจวนบาง ขอทัสาไผสิให้ยะจาไปหลายต่างทุกสิ่งอย่างพี่สิสวยนางน้องอยู่สบาย อันว่าเขาและน้ำพี่สิตางตักเองสิลองเพื่อให้ฟังเสียงก้อมนอนอยู่ในหมู่ห้อง อามิตาวายังยงบ่เป็นการยาตานต่อเมียใส่ผัวเป็นกำกอหากว่าเจ้าขี้ข้านสิขึ้นบ้านเจ้าก่อนง่าย อันนี้ละอิตาพามจึงได้ย้ายเข้าไปป่าวงกตเพื่อสิขอสองเสียที่อยู่ดงพงดาว หันใจยาวใจสั่นขั้นบ่ไปย่านเมียจากออกป่าเอื้นสั่งน้องให้น้องใส่ก่อน ไผสิมาหลอนขึ้นแล้วบัดนี้ไผสิหลอนมาซื้อดอกไม้ลังยอมคังเจ้าจะได้นั่งใกล้ดอกไข่ให้แก่มัน ให้เจ้านอนในอันประตูเฮือนดัดแจบขั้นเจ้าปวดนอกบ้านกระท้อน้อยขี่ใส่เต็ม พี่เสียเล่มไปเทียมข้าวกับไม้มันเจียงอ้อยห้อยย้ายสายนุ่มหน่อยดอกมาเข้าห่วมเฮียง พี่สิเพียงไปเฝ้ามาไว้ทาอยู่หน้าดูเท่าบ้าตนาอมจุมจอม กลัวสวาสิมอมดอกจางเขียดขี้หายางกลับไปกลับมา ดอกสังเสียเฟื่อฟาน ขอจบกันบรรพามบามยุติกาไว้นี่ก่อน79บทตอนบานคาถาพวกนี้ เสียลงไว้ บ่ ว่าหลายนั้นดอกน้ำสังทางอยู่